สมรภูมิที่แท้จริง ของมนุษย์ ไม่ใช่ด้วยศาสตราหรืออาวุธ แต่เป็นการชิงช่วงช่วงชิงในช่วงวาระสุดท้ายของชีวิตของเราที่จะดับจิตลงไป ถ้าจิตเราบริสุทธิ์ก็ไปสู่สวงสวรรค์ แต่ถ้าจิตเรา ไม่บริสุทธิ์ ทำผิดทำพลาดทำชั่วบ่อย ก็ลงไปอบายตั้งแต่เปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกเป็นต้น เพราะฉะนั้น การฝึกจิต ให้เตรียมพร้อมกับสมรภูมิที่แท้จริงของมนุษย์เรา เพราะว่าให้มีทรัพย์สมิงคา มี บ้านเรือน คนใช้ รถลายานพาหนะทรัพย์สมิงคาขนาดไหนก็ไม่สามารถที่จะช่วยให้มีเติมความสุข ในช่วง ของชีวิตได้ มีแต่บุญเท่านั้น เพราะว่าการเวียนว่ายตายเกิดนั้น การที่เบียดเบียนชีวิตกันเท่ากับว่ามีวิบากกรรมติดตัว ทำให้เกิดตั้งแต่ง่อยเปี้ยเสียขาทุกขลภาพเจ็บไข้ได้ป่วย และทำให้ ตายลงไปอย่าง น่าอเนจอนาถ เพราะฉะนั้นการให้อโหสิกรรม การให้อภัยทานกันย่อมมีความสุขไม่ผูกเวรไม่ผูกโกรธกัน สมรภูมิที่แท้จริงขนาดพระเจ้าจักรพรรดิราช ท่านแค่มีจักรแก้ว ไป ที่ต่างๆแค่จักรแก้วเท่านั้นเนี่ย เมืองนั้นทั้งเมืองก็ยอมสิโรราบด้วยอำนาจของจักรแก้ว ยอมหมดเลยยกสมบัติให้ กลัวอำนาจของจักรแก้ว เพราะว่าพระเจ้าจักรพรรดินั้นมีจักรแก้ว แก้วมณี ขุนพลแก้วขุนคลังแก้ว นางแก้ว ช้างแก้วม้าแก้ว สมบัติจักรพรรดินี้เกิดจากบุญไม่ก่อกรรมก่อเวรกับใครด้วยอำนาจของบุญการรักษาศีลโดยความบริสุทธิ์จนถึงรักษาอุโบสถศีล เพราะฉะนั้นคนจะมีสมบัติตักไม่พร่อง ต้องไม่ผูกโกรธ ไม่เบียดเบียน ทำตนเสมอกับเป็นผู้ที่มีศีลสำรวม ให้ทานเป็นนิจให้นำจิตมาไว้อยู่ในกายให้นำใจมาไว้อยู่ในตนให้อยู่ในจุดตำแหน่งเดียวกันไม่ขึ้นไม่ลงไม่ให้กระเพื่อมให้อยู่นานๆ ใจเราจะมีความสุขเป็นชั่วนิรันดร์ ไม่มีทุกข์ หรือว่าโศก มีแต่ความสุขอยู่ฝ่ายเดียวเพราะนั้นใจเป็นบุญสุน